เป็นเดือนที่ทำบุญเยอะมากจนเงินเก็บที่จะเอาไว้เที่ยวหรืออะไรเงี้ย หมดแล้ว ถ้าใครมีเงินเยอะๆนะครับ ช่วยบริจาคให้ผมบ้าง ผมมีลูกแล้วนะครับ ก็บอกก่อนเลยว่ารักคนโสด ซิงซิง พันธะไม่มี ตรงนี้ไม่มีนะครับ45 ปีครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ15 ปียังกับเลขนี้
ดีใจนะผม เมื่อก่อนย้อนกลับไปนี้ผมคิดว่าผมกลัวเลข3มากเลยครับ ผมกลัวว่าแบบมันคงน่ากลัวมาก มันคงใส่กางเกงยีนไม่ได้ เพราะว่ามันเราเลข3แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือคิดเยอะมากอ่ะ แต่พอผ่านเลข3ปุ๊บ เอ้า ไม่มีอะไรเลยวะ ก็เลยพอมันชีวิตมันเลยไปเลยไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น45เรามีความสุขครับ แล้วก็รู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองด้วยครับ เดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมก็เป็นเดือนที่ทำบุญโคตรเยอะครับบอกได้เลย คือแบบ จริงๆแล้วมีเงินเก็บเงินของขวัญอยู่ก้อนหนึ่งนะ <laughs> ตอนนี้หมดแล้ว เป็นเดือนที่ ทำบุญ เยอะมากจนเงินเก็บที่จะเอาไว้ เที่ยวหรืออะไรเงี้ย หมดแล้ว คือช่วงมันเป็นช่วงอะไรช่วงบังเอิญมั้งไม่รู้อ่ะคือเราก็ช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างมาตลอดนะแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาจริงๆแล้วอ่ะ คือมันเป็นเงินจากการที่ผมขายรถไปช่วงโควิดเนาะผมก็ขายรถที่ผมรักไปคันนึงเป็นรถคาร์มันเกียร์รถเก่าวินเทจ ก็เอาไว้สำหรับ support ในการรองวางแผนการเงินในอนาคต เพราะเราไม่รู้โควิดมันจะเป็นยังไงกับเราบ้าง ทีนี้ผมก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเป็นเงินของขวัญคือก็เงินของผมแล้วแหละแต่ที่บ้านก็แบ่งให้เป็นเงินอ้นก้อนหนึ่ง โอเคอยากจะกินอยากจะเที่ยวอะไรก็ว่ากันแต่เที่ยวมันก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอ่ะโอเคเอาไว้ก้อนหนึ่ง ปรากฏว่าเดือนตุลาคม มีคน ขอความช่วยเหลือมาญาติพี่น้องเพื่อน แฟนๆ ทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ ช่วยเหลือบ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นคืออย่าอธิบายเยอะคือกลัวเดี๋ยวจะพูดเยอะแล้วจะดูเหมือนคนรวย เพราะตอนนี้บอกได้เลยนะครับเส้นแดงมากยังไม่ต้องขอมาเพิ่มนะครับ
มัน
คือตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะขออยากจะบอกว่าถ้าใครมีเงินเยอะๆนะครับช่วยบริจาคให้ผมบ้าง <laughs> ตอนนี้เงินหมด
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ล้านไม่ได้ล้านคือ ผมไม่ใช้เงินเยอะเพราะว่าเราต้องตั้งหลักในการใช้ชีวิตนะเงินค่าขนมผมประมาณ 50,000 ครับ ที่ผมกันไว้กับผมเองซึ่งเอาไว้อยากทำอะไรที่บ้านก็บอกอยากทำอะไรก็เอาไปทำ แต่นี่ยังไม่ได้บอกที่บ้านนะ โอ้ย50,000เยอะนะที่ผมเก็บไว้อะแต่ว่าช่างมันไม่เป็นไรก็ ผมก็กำลังตอนนี้ก็กลับมาเริ่มทำงานแล้วเราก็ใช้วิธีการ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเราทำธุรกิจดีไบออนสราวุธก็ตั้งหน้าตั้งตาขายของตอนนี้มาถ่ายสะพานปูนก็ตั้งหน้าตั้งตามาทำงานแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดต้องไปทำอะไรก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอะไรมีงานอะไรดีก็ทำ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 เก็บเงินไว้เอาไว้วางแผนในอนาคต เราทำตัวดีๆที่บ้านจะได้ไม่ว่าเราเวลาที่เราทำบุญเยอะ ผมมีลูกแล้วนะครับลูกผมเยอะมากถ้ารักผมเนี่ยต้องรักลูกๆผมมากแล้วลูกติดเยอะมากนะครับ ก็บอกก่อนเลยว่ารักคนโสด ซิงซิง พันธะไม่มี ตรงนี้ไม่มีนะครับ
อืม
คือลูกเยอะมากแล้วก็แต่ว่าผมชุ่มฉ่ำดี
เออ
จะมีคนให้เราได้คุยได้อะไรบ้างมันก็มีแหละแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องข้างในนี้นะเราก็ขอแบบ ขอใช้เวลากับมันเองแล้วกันจริงๆแล้วเราเคยเป็นคนที่ plan เรื่องชีวิตคู่แล้วก็แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอเรา ผ่านชีวิตมาพอสมควรนะเราก็รู้สึกว่า มันไม่มี plan ใดเลยที่มัน 100%ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้